ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สอง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้าตั้งแต่ไทยนะครับ เม็ดเดียวให้วิ่งเจ็ดนะครับ ก็เข้าเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สำหรับฮานอยนะครับ ก็ให้เด่นอยู่ที่สองกับหนึ่งนะครับ รูดสองก็จะได้สอง เจ็ด แล้วก็สอง สอง ชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับหนึ่งก็มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับ มาหนึ่ง สี่ เก้านะครับ ในรอบพิเศษนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็เก็บเข้าตัวด้วยนะครับ ครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่ได้ รับชมนะครับ ผมทั้งไทยแล้วก็ฮานอยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่มานะครับ ผมเนาะก็คือเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายรูดถ้าชอบก็รูดนะครับ เด่นเจ็ดก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับ สำหรับสองนะครับ ก็จะมีสองศูนย์ สามสอง หกสอง แล้วก็หนึ่งสองนะครับ สำหรับเด่นสองก็เจาะให้สี่คู่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมีอยู่สี่คู่นะครับ ก็จะมีเจ็ดเจ็ด สองสอง เก้าเก้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ไว้ชมตั้งแต่รอบ พิเศษเลยนะครับ ผมเนาะรอบเฉพาะกิจนะครับ จนถึงปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สี่นอยนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็จะเจาะให้สามคู่นะครับ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่สามสอง หนึ่งสองหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ